เวลรู้มาว่าคันที่มีไมล์สูงสุดอะเท่าไหร่
อ่ะ เท่าไหร่ครับพี่
สามแสนห้า
สามแสนห้าพี่ขอดูสภาพใต้ท้องรถของรถ
แสนห้า
สามแสนกว่าโลหน่อยนะฮะ coolant ของมอเตอร์เนี่ยไม่มีอะไรรอยรั่วเลยนะตรงลงตรงรอยต่ออะไรเนี่ยไม่มีชุดนี้เนี่ยไอตอนที่เราไปเจอคัน สี่แสนโลเนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วโยกหมดแล้วเปื่อยหมดแล้วใช้ได้นะเนี่ยขับสมบุกสมบันจะได้มีรอยนะครับนี่คือรถ สามแสนโลนะก็ยังมีรอยครูดรอยถลอกนี่ผมบอกทางบ้านนะฮะสำหรับใครที่บอกว่ารถไฟฟ้าใช้เยอะๆใช้แล้วจนถึง สองถึงสาม แสนโลแล้วพังจะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์บอกเลยเป็นความคิดที่ผิดนะครับ Ora Good Cat วิ่งมาแล้ว สามแสนกว่าโลแบตหมดประกันเข้าศูนย์ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่และต้องมีซ่อมอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้พาไปหาคำตอบกันครับ โยสวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ GWM V Ultimate Car บางบัวทองนะครับตามมาดูนะฮะรถที่วิ่งเกิน สามแสนโลนะครับซึ่งหากพูดถึง Ora Good Cat เรียกได้ว่าเป็นรถฟ้ารุ่นแรกๆนะครับซึ่งรถกลุ่มนี้นะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยเขาวิ่งกันหลักแสนโลแล้วแถมแบตเตอรี่ก็เริ่มหมดการรับประกันแล้วหมดรับประกันแล้วทางศูนย์เขาจะดูแลอย่างไงจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมบ้างวันนี้ผมก็เลยตามมาดูถึงที่ศูนย์นี้เพื่อไม่เสียเวลาเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า เอาพี่คิงสวัสดีครับ
อ้าวเวลสวัสดีค่ะ
โอ้โหมาทำอะไรครับพี่เนี่ย
อ๋อวันนี้มาพูดคุยกับลูกค้าที่ของน้อง Ora Good Cat ค่ะที่เขาแบบว่าเกินระยะเวลา
อ่า
warranty มาแล้ว
ใช่สองแสนโลคันที่จะมาเช็คระยะป่ะพี่
ใช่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 
เอ้าพี่มาใครอันเดียวกับผมเลยนะเนี่ยเออมาวันนี้เจอพี่กิ่งพอดีเลย
ค่ะ อ่าค่ะเวล
มีคำถามเยอะแยะที่อยากจะคุยเกี่ยวกับรถหมด warranty เพราะว่าพี่รู้ไหมว่าในสื่อโซเชียลคนมองรถ อี วี รถ อี วี เป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมคนก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยรถ
อ่าค่ะ
อี วี เดี๋ยวใช้ใช้ไปก็ทิ้งกลายเป็นขยะ
อืมอืมอืม
ซึ่งผมก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอวะเพราะคราวที่แล้วอ่ะผมตามไปดูอย่างเจ้าตัว แซด เอส ตัวแรกรถไฟฟ้าตัวแรกปี
อ่าค่ะ
สองพันสิบเก้าซึ่งวันนี้วิ่งไป
อืม
สี่แสนโลแล้ว
อ่าค่ะ
ผมก็เลยมองเฮ้ย Good Cat ล่ะ Good Cat ก็มาไล่ๆกัน
ไล่ๆกันของเรามาปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเวล
ยี่สิบเอ็ดโอ้ก็สองปีเองนะห่างกันแค่สองปี
ยี่สิบเอ็ด สองปีแล้วปีนี้สองพันยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นน้อง Good Cat ก็มามาประมาณสี่ปี
สี่ปีแล้วตอนนี้ Good Cat มีประชากรเท่าไหร่พี่ทั้งหมด
อืม ตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณสักเอ่อหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าคัน
แล้วถามหน่อยว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คันเนี่ยมีคันไหนแบบจำนวนที่มีหมด warranty
หมด warranty เนี่ยประมาณเกือบสองร้อยคันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคันค่ะ
โอ้โหก็ถือว่า เริ่มเริ่มค่อยๆเยอะอ่า
แล้วก็เวลรู้มาว่าคันที่มีไมล์สูงสุดอะเท่าไหร่
อ่ะ เท่าไหร่ครับพี่
สามแสนห้า
สามแสนห้า
แสนห้าหมื่น ใช่ค่ะใช่
ไอ้คันนั้นที่ผมเจอเนี่ย แซด เอส สี่แสนหนึ่งนี่ขนาดแค่ห่างแค่สองปีกูก็ขับเยอะเหมือนกันนะพี่
สองปีใช่ค่ะ ขับเยอะค่ะลูกค้าเราจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเกิน warranty เนี่ยจะเป็นคนที่ใช้รถเยอะเป็นพนักงานขายหรือจะต้องเหมือนกับว่าเดินทางในระหว่างเมืองไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าถามหน่อยไอ้สามแสนห้าเขายังวิ่งอยู่หรือเปล่าพี่
อืม วิ่งอยู่สิคะแล้วก็เข้าศูนย์ตามปกติหลังจากที่เราหมด
อ่า
warranty warranty ของตัวรถนี่คือห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล
อ่าห้าปีหนึ่งแสนห้าหมื่นโล
นะคะแต่แบตเตอรี่เนี่ยแปดปี หนึ่งแสนแปดหมื่น
โอ
นะคะหลัง้จากหมด warranty ลูกค้าท่านเนี่ยค่ะหลังจากหมดที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ย หนึ่งแสนหกห้า เสร็จแล้วเขาเข้าศูนย์โดยตลอดเวลา
โอ้
นะคะจบจนถึง สามแสนห้า
ครับ
หมื่นค่ะ
นี่ผมบอกทางบ้านนะฮะสำหรับใครที่บอกว่ารถไฟฟ้าใช้เยอะๆนะฮะใช้แล้วจนถึง สองสาม แสนโลแล้วพังจะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เหมือนอย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหมดเลยเป็นความคิดที่ผิดนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนรถน้ำมันมันก็ยังใช้ใช้ยังวิ่งกันอยู่เลย
อืม ใช่ค่ะ สามแสนห้า ยังวิ่งอยู่แล้วยังเข้าศูนย์ตามปกติค่ะ
เออ อ่าฉะนั้นความเชื่อนี้นะฮะนี่เรามาลบล้างแล้วนะว่ามันไม่จริงนะครับก็ยังคงวิ่งใช้งานทีนี้มันจะเริ่มมีประชากรที่หมด warranty นะเหมือนอารมณ์เหมือนเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุยังไงไม่รู้เริ่ม
เออค่ะ อืม ค่ะ
retire นะแต่นี่แบบหมด warranty แล้ว
อืม
วันนี้ในฐานะแบรนด์เองเนี่ยผมก็อยากรู้ว่าถ้าหมด warranty แล้วอะแบรนด์จะดูแลอะไรบ้าง
โอเคแน่นอนค่ะในแง่ของตัวเรื่องการดูแลลูกค้าเราจะดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุดนะคะอย่างแรกเลยคือในแง่ของการเช็คระยะ
ครับ อ่าเช็คระยะ
ลูกค้าสามารถเอารถนะคะที่นอกเหนือจาก warranty เข้ามาเช็คระยะได้ที่ศูนย์บริการของเราทั้งเจ็ดสิบแห่งทั่วประเทศนะคะและที่สำคัญนะคะในแง่ของตัวค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาในแต่ละครั้ง
อืม วันนี้
มันคือหลักพันระหว่าง หนึ่งพัน บาทจบจนถึงไม่เกิน หกพัน บาทและอย่างที่สองค่ะคือในแง่ของตัวอะไหล่ขอบอกเลยว่าในแง่ของตัวอะไหล่เนี่ยเรามีการสต็อกอะไหล่ไว้สำหรับตัวน้อง Ora Good Cat แม้จะหมดระยะเวลารับประกันไปแล้ว
อ่า
นะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัวลูกค้าเก่าที่เป็นรถยนต์
อืม
Ora Good Cat รุ่นนำเข้าตั้งแต่แรกๆเลย
ครับ อ่าใช่
นะคะเพราะฉะนั้นคืออยากให้มั่นใจนะคะว่าในแง่ของการดูแลลูกค้าเนี่ยลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่เป็นลูกค้าที่ซื้อน้องแมวผลิตในประเทศไทยเนี่ยเราไงเราดูแลอย่างเต็มที่นะคะค่ะ
โอ้ก็แสดงว่าใครที่ใช้รถนะฮะอยากจะเช็คระยะก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงไม่จำเป็นต้องไปอู่นอกมาที่นี่แล้วถามหน่อยว่าคนบอกว่าเฮ้ยและเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าความทนทานเนี่ยทางแบรนด์หรือทางโชว์รูมเขาจะตรวจเช็คให้ไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าพอใช้ไปเนี่ยมันมีเสื่อมสภาพอยู่แล้ว
ไม่แพง ไม่จำเป็นค่ะ ค่ะ อืม แน่นอนค่ะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นข้อดีข้อที่สามแล้วกันที่พี่บอกนอกเหนือจากตรงส่วนตัวการเล็กเช็คระยะที่มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างดีนะคะในแง่ของตัวอะไหล่ที่เรามีเตรียมพร้อมสำหรับลูกค้าอันดับสามก็คือว่าในแง่ของถ้าเอาเข้ามารับบริการที่ศูนย์เนี่ยคือเราจะมีการเช็คตัว
อ่า อ่าครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ
item หลักๆเนี่ยให้ทุกครั้ง
โอ
นะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของการใช้บริการเนี่ยคือคนขับรถหรือลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะมั่นใจและอุ่นใจกิ่งเชื่อว่าถ้าสำหรับลูกค้าอื่นๆนะคะ
้ อ่ะ อืม ครับ
ยังไงใครทุกคนอยากเข้าไปเช็คที่ศูนย์บริการเพราะเชื่อมั่นในคุณภาพมาตรฐานนะคะแล้วก็ในแง่ของตัวการรับประกันงานซ่อมหรือแม้แต่การรับประกันในแง่ของตัว
อ่า ครับ อ่า อืม
part นะคะที่มีการเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คุณลูกค้านะคะลองเข้ามาแม้ว่าหมดระยะเวลารับประกันเข้ามารับบริการที่ศูนย์บริการได้ค่ะ
อืม ก็ยังดูแลอยู่พูดง่ายๆยังดูแลอยู่นะฮะมาคำถามสุดท้ายผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้มากที่สุดเลย
มันคืออะไรคะ
มันคือชิ้นส่วนที่เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วนั่นก็คือแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ด้านล่างนะครับเพราะว่าเป็นชิ้นส่วนที่หลายคนบอกว่ามันเสื่อมแล้วก็แพงที่สุดในรถเออผมอยากรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างพวกค่าแบตเตอรี่เนี่ย
อ๋อ แบตเตอรี่ อ่าค่ะ โอเคอืม อ่าค่ะ
มันราคามันจับต้องได้ไหมพี่ถ้าสมมติเอาเอาสมมติแบบ worst case เลยใช้มาแล้วแบตเตอรี่แบบหมดสภาพจริงๆผมไม่รู้เนี่ย
หมายถึงหมดสภาพและหมดระยะเวลารับประกันถูกไหมคะอ่าฮะอันนี้คืออย่างที่อย่างพี่บอกว่าถ้าเกิดเป็นปัจจุบันนี้นะคะแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าของน้องก็ประมาณ
อ่า อ่าหมดวันอ่าอ่า ครับครับ
สามแสน กว่าบาท
สามแสนกว่าบาท
สามแสน กว่าบาทซึ่งราคาลดลงจากตอนเดิมเนี่ยคือ ห้าแสน กว่าบาทและพี่เชื่อว่าหลังจากเวลาหมดระยะเวลารับประกันเนี่ย
อ่า อ่า
ณตอนนั้นเนี่ยคือในในแง่ของตัว cost นะคะต้นทุนของการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยยังไงมันต่ำลงอยู่แล้ว
อ่า ถูก
ในอีกสี่ปีข้างหน้าตอนนี้เราเข้ามาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดถูกไหมคะตอนนี้สองพันยี่สิบห้า
อ่าอ่า ครับ
สี่ปีหมดที่แปดปีเพราะในอีกสี่ปีข้างหน้ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือยังไง
อ่า
cost ต้นทุนก็ต้องถูกลงอยู่แล้ว
อ่าถูกแล้วนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้เราเห็นว่ารถราคาถูกลงและก็วิ่งได้ไกลขึ้นเพราะว่าต้นทุนแบตเตอรี่ถูกลง
อืม วิ่งได้ไกลขึ้น ถูกลงใช่ค่ะใช่
อ่า และผมถามหน่อยว่าถ้าคนที่ใช้ยุคแรกๆเนี่ยอย่างพวกแบตเตอรี่อ่ารถที่นำเข้ามันจะเป็นแบต
อืม
CATL
ถูกต้องค่ะใช่
อ่าและรุ่นหลังๆที่ผลิตในประเทศไทยเป็น S-Volt
เป็น S Volt ถูกต้อง
ทีเนี้ยผมถามว่ามันสามารถเอา S-Volt มาใส่ CATL ได้ไหมหรือ
อ๋อไม่ได้ค่ะอันนี้บอกเลยว่าไม่ได้
ไม่ได้ อ่ะแล้วอย่างนี้คนที่ใช้ CATL ตอนนั้นจะมีสต็อกมีอะไรเปลี่ยนไหมถ้าสมมติจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ
แน่นอนค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางเราเนี่ยมีการสต็อกลงส่งตัวแบตเตอรี่อยู่แล้วนะคะไม่ใช่แต่เฉพาะแบตเตอรี่ในแง่ของตัว
อ่า
part อื่นๆนะคะของน้องไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่นำเข้าหรือรุ่นที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย
ครับพี่ ครับ อืม
เรามีการเตรียมความพร้อมตรงนี้อยู่แล้วนะคะ
อ่า
CATL อย่างที่เวลรู้เป็นบริษัทผลิตแบตเตอรี่
ครับ อ่า
ชั้นนำระดับโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขายังสามารถที่จะ supply นะคะตัวอะไหล่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคืออยากให้ลูกค้านะคะมั่นใจนะคะว่าเรายังไงทาง
ครับ อืมอืมอืม ครับ
GWM เนี่ยจะดูแลลูกค้าจบจนกระทั่งมันวิ่งไม่ได้อะยังไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะเมื่อไหร่เบล
อ่าอ่าครับ อ่าเมื่อนั้นเมื่อไหร่แต่คนที่ใช้ Good Cat อยู่ถ้าไม่นับอุบัติเหตุมีใครที่แบบต้องเปลี่ยนแบตไหมมีบ้างไหมพี่
อ่าค่ะ ยังยังไม่มีเลยนะคะ
ยังไม่มีนะฮะ
ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี record ตรงนั้นเลยยกเว้นอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นตกน้ำไฟไหม้ที่น้องแมว
อ่า ครับ อ่า อ่าอ่าอ่าที่เราเห็นข่าวกันอยู่คำถามสุดท้ายผมอยากถามพี่กิ่งเลยนะฮะว่า
แบบ
Great Wall จะทิ้งลายรถไฟฟ้าไหมเพราะอันนี้คือหลายคนเป็นห่วงเพราะว่าแล้ววันนี้ทำไมดูเขาไปโฟกัสรถน้ำมันดีเซลไป
โอ้ ค่ะ
plug-in hybrid
อ่าค่ะ
แล้วรถไฟฟ้ายังโอเคยังยังอยู่ใน track ของ Great Wall Motor อยู่ไหม
อ่าค่ะนั่งยันยืนยันและนอนยันค่ะบอกว่า
นะครับ <laughs> ว่า
ยังไงเนี่ยเรายังทำธุรกิจด้านรถยนต์ไฟฟ้าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคือปีหน้านะคะอาจจะได้มีอะไรที่แบบว่ามาเซอร์ไพรส์
ครับ ครับ นะ
อ่า <laughs> ปีหน้านะคะรอรอชมกันได้เลย
เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์นะ ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องบอกเบลอย่างนี้ว่า
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทำไมเรามีแต่ Ora Good Cat
อ่า
เราไม่มีการอัปเกรดหรือเอารถยนต์รุ่นอื่นๆเข้ามานะคะเรามีแค่ตัว
ครับ
Ora ศูนย์เจ็ด เท่านั้นนะคะ
อืมอืม
ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ยคือสงครามราคาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเกิดเร็วมากคือรถไฟฟ้าเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยประมาณปีหรือสองปีเท่านั้นหลังจากนั้นสงครามราคาเกิดขึ้นแบบเกิดแบบรุนแรงด้วยเพราะฉะนั้นเลยทำให้เรามานั่ง
อ่า เข้าใจเข้าใจพี่ อ่าอ่า ครับครับครับ
revisit หมายกับว่ามาดูแผน
อ่าว่า
ในแง่ของการทำธุรกิจของเรานะคะ
อืม อ่า
ว่าเราควรจะไปในทางไหนนะคะ
อืมว่าอ่า
ในแง่ของ Good Cat เรา maintain ไว้เราไม่ได้
อ่า
drop มันลงไปเรา maintain เพื่อที่จะก้าวต่อเพื่อจะเติบโตต่อนะคะหลังจากที่สถานการณ์ตรงส่วนของตัวตลาดหรือสงครามราคาเนี่ยมันเริ่มนิ่งแล้วนะคะ
ครับ อืม อ่า อืม ครับ อืมอืม อ่า ก็เป็นว่าใครที่ใช้ Good Cat ก็อุ่นใจได้ว่าทาง GWM นะหรือ Great Wall Motor ไม่ได้ทิ้งนะครับยังคง
ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
ดูแลนะครับพวกสาวกแมวทั้งหลายเดี๋ยวมาดูปีหน้าว่าจะมีเซอร์ไพรส์เป็นแมวพันธุ์ไหนกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างนะว่าเขาเช็คระยะอะไรกันนี่เขาเช็คกันอยู่นะฮะไป
แน่นอน ค่ะ นี่ไง
โอ้
คันนี้เลยใช่ค่ะคันนี้แหละค่ะ
คันนี้เลยเหรอพี่ อ๋อนี่คันนี้นะครับที่เราจะมาดูกันนะฮะว่าวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนี่เขาจะมา service เหรอครับอ่านี่มาดูเลขไมล์นะฮะมาดูของจริง
โอ้โห
สามแสนสี่หมื่นห้าร้อยสี่สิบสอง โลโอ้ยเยอะมากนะพี่พี่ไอ้คันที่พี่บอกว่าเยอะสุด
สามแสนห้าอันนั้นสามแสนห้า
สามแสนห้า ไอ้นี่กำลังจะทำลายสถิติของพี่อันแรกแล้วนะ
โอ้โห ถ้างั้นอยากไปคุยกับลูกค้ามากเลยว่าลูกค้าใช้ใช้น้องไปทำอะไรบ้างคะ
อ่าโอ้โห โอเคนะ
วิ่งขนาดนี้เนี่ยสุดยอดมาก
อ่า เดี๋ยวให้พี่ไปคุยลูกค้าเดี๋ยวผมจะตามไปดูช่างซะหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องเอารถขึ้นห้อยเลยเดี๋ยวจะได้เช็คกันโอ
อ๋อ นี่น้องเขาน่ากำลังเติมน้ำอยู่เนาะ
้ อ่าอันนี้เขาทำอะไรบ้างอะพี่
อ่าค่ะ วันนี้เนี่ยคือเนื่องจากตรงไมล์ประมาณ สามแสนสี่หมื่น
อ่า
นะคะน่าจะเช็คระยะตรงนี้วันนี้เราน่าจะเปลี่ยนไส้กรองแอร์แล้วก็น้ำมันเบรกนะคะค่าใช้จ่าย
อ่า อ่า
total รวมค่าแรงด้วยอ่ะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเอกสารหน่อยนะครับอ่านี่นะฮะนี่คือตารางเช็คระยะของเจ้าตัว
อ่าค่ะ
Ora Good Cat นะครับก็คืออย่างที่พี่บอกนะพอมันเกินแสนห้ามันก็ต้องวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ ถูกต้องมาที่ตรงนี้แสนหกห้าก็จะมาอันนี้แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะค่ะ
ก็ อ่าอ่า ไปเรื่อยนะฮะอันนี้เท่ากับว่าสองรอบกว่าๆ
สอง
เพราะว่าเขาสามแสน
กว่า สามแสนสี่
สี่หมื่นห้าร้อยนะครับซึ่งมันยังไม่ถึง
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน นะครับก็ต้องอยู่ใน สามแสนสามหมื่น โอ้ยเขาก็เลยรอบมาเหมือนกันนะ
ใช่
อ่าโอเคนะครับนี่นี่ผมอยากให้มาดูใกล้ๆนะครับตัวนี้มีรายการที่ต้องตรวจสอบด้วยนะอันนี้คือระบบไฟฟ้านะนี่มีสลับยางแรงดันลมยางพวกยางกันฝุ่นเนี่ยต้องมาดูพวกลูกหมากเพราะว่ารถพอหลักแสนโลขึ้นไปเนี่ยลูกหมากพวกลูกยางมันจะเริ่มเปื่อย
ค่ะ ตรงนี้น่าจะต้องดูแลในทุกๆหมื่นห้าพันกิโล่
อ่า อาทุกหมื่นห้านะครับอ่าแล้วก็มีแบตสิบสองโวลต์มีค่า
ค่ะ
torque อ่าค่า torque แบตเตอรี่อ่าแล้วก็นี่ด้วย เอส โอ เอช
ใช่ State of Health
อันนี้ต้องตรวจสุขภาพแบตด้วยนะ เอส
อ่าฮะค่ะใช่ใช่
โอ เอชด้วยนี่ซึ่งเดี๋ยวเขาน่าจะต้องทำพวกนี้ให้เสร็จแล้วถึงจะยกรถเช็ค เอส โอ เอช วันนี้เราจะเห็นการเช็ค เอส โอ เอช ด้วย โอ้โห
นี
โช่คดีมากเลยนะ
ค่ะ
เอาไงน้องตอนนี้ทำอะไรอยู่
ก็ใส่ตัวเติมน้ำมันเบรกจากด้านบนนะครับเพื่อเราจะได้ไล่เบรกเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่ลูกค้าต้องไล่เบรกแล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์
อ๋อ อ๋อ นี่นี่ไส้กรองแล้วก็น้ำมันเบรกนะครับอ่าอย่างที่พี่กิ่งบอกนะฮะ
ใช่ แล้วก็เช็คพวก coolant ให้อยู่ในระดับแล้วก็เติมน้ำยาฉีดกระจกให้เขาด้วย
อ่า
ใช่ครับผม
พี่ถามหน่อยเนี่ยถามเป็นความรู้หน่อยอย่างพวกรถที่พอมันวิ่งหลักแสนโลเนี่ย
ครับผม
สำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถ้าหลักๆเลยก็เป็นแบตใต้ท้องลูกใหญ่
อ่าแบตใต้ท้องลูกใหญ่
ใช่ครับต้องดูค่าว่าต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เหมือนแบตโทรศัพท์เราครับใช้ไปทุกวันชาร์จทุกวันมันก็เสื่อมลงตามเวลาครับ
อ่า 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 แล้วพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกชุดคอนโทรล control เนี่ยอะไรต้องดูแลเป็นพิเศษไหม
พวกชุด control ก็ถ้าอาการชาร์จแล้วตัดหรือว่าชาร์จไม่เข้าอะไรอย่างนี้เราก็ต้องตรวจเช็คที่พวกกล่องควบคุม
อืม อ่าก็ชุด onboard อ่ากล่อง
ใช่ครับ
ที เอ็น วัน อันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะลองด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ่าก็คือเอาให้ครบทุกอย่างเลยไหนๆก็มาแล้วโอเคเดี๋ยวพี่ดูน้องทำแล้วกันเดี๋ยวมีสงสัยไหนถามอ่ะลุยเลยเลยฮะ
ได้
น้องนี่เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องไล่น้ำมันเบรกครับพี่เป็นระบบอัตโนมัติ
อ๋อ ก็คือต้องเป็นแวคคัมดูดลงมา
ใช่ครับ
ก็คือเติมข้างบน
ใช่
แล้วก็มาดึงออกงี้
ใช่ครับ
อันนี้ต้องดึงออกทุกล้อเลยป่ะ
ทุกล้อครับ
โดนล้อบ่อยแล้วเนี่ยเราอะ
อุ้ยเขินแย่เลย
เขินแย่เลยเอ้ยน้องแม่งได้ว่ะว่าไม่ต้องเป็นช่างแล้วเป็นตลกเลยว่ะนะฮะนี่เพิ่งเห็นนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการแว็กนะฮะตัวระบบไล่น้ำมันเบรกเพราะว่าอย่าลืมน้ำมันเบรกถ้าไม่เปลี่ยนเป็นไรไหมเอาถามจริงๆมีความชื้นอ่าใน
ก็มีความชื้นในน้ำมันเบรก ใช่ ทำให้เบรกเฟดได้
ทำให้เบรกฝืดคือเพราะมันอยู่ใน
ในในระบบจะเป็นสนิมได้
ฉะนั้นก็ควรต้องเปลี่ยนรถไฟฟ้าชิ้นส่วนมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วไอ้พวกของลงของเหลวถ้าถึงรอบต้องเปลี่ยนอย่าขี้เหนียวที่จะเปลี่ยน
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าระบบเป็นสนิมแล้วจะซวยนะครับนี่เครื่องเป็นอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ถอดออกมาแล้ว พี่ขอดูสภาพใต้ท้องรถของรถ สามแสนกว่าโลหน่อยนะฮะว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าถ้าอย่างนี้ โอ้
ไม่มีรั่วไม่มีซึม
ไม่มีรั่วไม่มีซึมแสดงว่าชุดมอเตอร์ของลงของเหลวเนี่ยยังโอเคสมบูรณ์
ใช่ครับไม่มีรั่วออกมาเลย
อ่า อ่าเพราะว่า coolant ของมอเตอร์เนี่ยไม่มีอะไรรอยรั่วเลยนะตรงลงตรงรอยต่ออะไรเนี่ยไม่มี
ใช่ครับ
โอ้ถือว่ามอเตอร์เนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยสึกหรอน้อยมากนะโดยเฉพาะชุดขับเคลื่อนนะครับทีนี้แล้วพวกไอ้ช่วงล่างอ่ะเห็นบอกว่ามันมี ลูกยางใช่ไหมอ่าพวกลูกยางยางกันฝุ่นลูกหมากเนี่ยตรงนี้ดูตรงไหนบ้างฮะ
ดูที่ตัวลูกยางเลยว่ามีฉีกขาดหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อพวกนี้นะฮะเออก็คล้ายๆกันนะ
ใช่ครับ ใช่
คือพวกนี้พอมันเป็น MacPherson strut เหมือนกันเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงจุดนี้เนาะเออเปลี่ยนนี้แล้วก็ตรงนี้
ใช่ ใช่
อ่าอันนี้ยังอยู่ในสภาพเป็นไงบ้างฮะ
ปกติครับไม่มีไม่มีฉีกขาดไม่มีจระบีเยิ้มออกมาใช่
ยังปกติ อ๋อไม่มีเยิ้มออกมาแสดงว่า
เพลาขับก็ปกติไม่ขาด
ความปกติไม่ขาดนี่นี่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องมาดูนะอ่ะเรามาดูฝั่งนี้
ใช่ครับผม
นี่เหมือนมาเรียนช่างเลยนะวันนี้
อ่าข้างนี้ก็เพลาขับยางกันฝุ่นไม่ขาด
อ่า อ่า
ทั้งบนทั้งล่าง
อ่ามาข้างบนข้างล่างนะครับยาง
ใช่
ตรงนี้ลูกหมาก
ลูกหมาก กันโคลง
กันโคลง
แล้วก็ลูกหมากไปแหลก
อ่า
ใช่ก็ปกติ
เพราะว่าชุดนี้เนี่ยไอตอนที่เราไปเจอคันสี่แสนโลเนี่ย เปลี่ยนหมดแล้วโยกหมดแล้วเปื่อยหมดแล้วอันนี้ยังถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับ
ยังสภาพดีอยู่นะ อ่า อันนี้มันจะอยู่ได้เฉลี่ยสักกี่ปีเนี่ยสักกี่แสนโล
ส่วนมาก
ห้าปีนะจะต้องไปไหม
จะ ส่วนมากจะมีอาการดัง
อาการดังก่อน
ใช่อาการดัง
ถ้ามีอาการดัง
ก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยดังยังไงงึดงิดงึดงิด
ใช่ เมื่อดังก๊อกก๊อกกุ๊กกุ๊ก
ก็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 กุ๊กกุ๊ก
แก๊กแก๊กใช่
ว่าน้องก็เล่นกูแล้วแหละ
ใช่แต่พวกนี้มันจะมีอาการดังอยู่แล้ว
มันจะมีเสียงดังคือปกติขับขับรถไฟฟ้ามันต้องเงียบ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้ามันมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเนี่ยคือไอ้พวกเนี้ยให้สงสัยว่าเริ่มมีอาการ
อ่าใช่ ใช่ครับ
อ่าโอเคแล้วลูกปงลูกปืนล้อล่ะ
ลูกปืนล้อก็มันจะหอน
หอนยังไงว่าจะไม่ถามว่าว่าจะไม่ถามแล้วอ่าโอเคก็ก็คือลูกปืนล้อถ้ามีเสียงหอนก็คือเปลี่ยนอันนี้คือข้างหน้าสมบูรณ์
วู้ว้าววู้ว้าว ใช่ ใช่ครับ
ครับอ่ะทีนี้มาดูตรวจสภาพดูใต้ท้องกันนี่เรามาดูแบตเตอรี่กันนะฮะนี่ใช้ได้นะเนี่ยขับสมบุกสมบันได้มีรอยนะครับนี่คือรถสามแสนโลนะก็ยังมีรอยครูดรอยถลอกด้วยความที่มันเป็นรถ city car นะครับอันนี้เขาน่าจะไปโดนอะไรมาเพราะก็มีรอยแต่ถือว่าไม่ลึกนะฮะเพราะมันไม่ได้กินเข้าไปเนื้อนะอันนี้ลึกไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ไม่เลยครับไม่เลย
ไม่ลึกนะ
ใช่
มันก็แค่กินแค่ผิวนี้แต่มันไม่โดนเคส
แต่ถ้า ถ้ามันทะลุข้างในก็ต้องเปลี่ยน
ก็ต้องเปลี่ยนนะครับอ่า
ใช่ครับเพราะรถมันเตี้ยด้วย
อ่ามันเตี้ยเนาะแต่ถ้าดูจากความสมบูรณ์ของแบตเตอรี่แพ็คเป็นไงบ้าง
ต้องระวังนิดนึง ดีเลยครับเพราะว่าเราจะดูง่ายๆแบตเตอรี่อ่ะดูพวกหู
อ่าถ้าดูพวกหูอ่า
หูยึดน็อต พวกโครงข้างๆ
พวกหูจุดยึดมันถ้า
ใช่ไม่ฉีกไม่ขาด
ไม่ฉีกไม่ขาดไม่เยินเนี่ยก็ถือว่ามันยังสมบูรณ์เนาะเพราะว่าพวกนี้สำคัญมันมีเรื่องของความแข็งแรงโครงทรงโครงสร้างอยู่
ใช่ครับ ใช่
อ่านี่นะครับแบตเตอรี่แพ็คนะถึงมีจะรอยรอยเขาเรียกมีบาดแผลการใช้งานบ้าง
ใช่ครับผม
นะนักรบต้องมีบาดแผลบ้างแต่ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายเยอะ
ใช่ครับ
อ่า มาเรามาดูข้างหลังฮะระหว่างรอข้างหลังนี่ต้องดูอะไรบ้างนะฮะพวกลูกยางเหมือนกันไหม
ข้างหลังก็ลูกยางเหมือนกันครับแล้วก็เรื่องโช้คหลังถ้าน้ำมันรั่วซึมก็จะมีคราบ
ดูโช้คหลัง อ๋อ ดูโช้คหลังด้วยมีลูกยาง
ใช่แล้วก็ดูพวกบูช
บูท
บูชอาร์มต่าง
อ่าเพราะว่าด้านหลังมันจะเป็นนี่ torsion bar
ๆใช่ครับ
อ่ามันก็จะมีดูบูทนี้แล้วก็มีตรงนี้ลูกยงลูกยาง
ใช่ครับผม
อ่า ถือว่าการใช้งานยังโอเคอยู่
ใช่ครับ เจ้าของเขาเปลี่ยนเปลี่ยนถึงด้วย
อ่าเปลี่ยนถึงด้วยแสดงว่าเขาดูแลเช็คระยะดีนะ
ใช่ ใช่ครับ
เออเพราะพวกนี้สำคัญต่อความปลอดภัยในการขับขี่มากนะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะโดยรวมถือว่าโอเคดีเลย
ดีเลยใช่ ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
วัดพระเบรกครับพี่ความหนาใช่
วัดพระเบรกอ่ะแล้วทำไง
แล้วก็นี่เลยมันจะมีเลขบอก
ถ้าสีเขียวคือดี
ก็ ปกติแต่ถ้าสีเหลืองเริ่มอันตราย
อ่าอ่า
สีแดงก็อันตรายเลย
อ๋อก็คือวัดความบางเสียบเข้าไป
ใช่ ใช่
อ่าไหนเสียบยังไงอ่ะอ๋อเสียบเข้าไปอย่างนี้
แล้วเสียไป คือผ้าเบรกมันจะต้องสูงพอดีกับอันนี้แต่ถ้าเราวัดไปแล้วเราเสียบอันนี้ไปไม่เข้าแสดงว่ามันต่ำกว่านี้แล้ว
อ่า อ่า อ่าอันนี้ก็ถือยังเหลืออยู่
ใช่เหลืออยู่อันนี้อยู่มัน
เพราะรถไฟฟ้ามันไม่ค่อยใช้ผ้าเบรกอยู่แล้วอะสามแสนนี่เหลือเท่านี้นะ สีเขียวนะเว้ย
ใช่ครับพี่
สามแสนนี่สีเขียวนะเมื่อกี้กี่มิลนะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเหลือแปดมิล
แปด ผมลงไปแปด
อ๋อลงไปแปดนะฮะนี่ที่ยังได้นะแปดมิลสามแสนโล
ใช่ ใช่
นี่ผ้าเบรกว่าน่าจะเดิมนะเพราะบอกไม่ค่อยได้ใช้เบรกเลยอะแบบเออก็ใช้เบรกน้อยมาก
ใช่ แฟนเบรกก็ไม่มีรอย
ถือว่า ไม่มีรอย
ใช่เรียบเลย
อ่าถือว่าโอเค
ใช่โอเคเลย
อ่าเรียบร้อยนะฮะสำหรับการตรวจระบบผ้าเบรก ทำอะไรเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวเลย
อ่า วัดค่าแบตสิบสองโวลต์อ่ะพี่
อ่าวัดค่าแบตสิบสองโวลต์
อ่า เราต้องวัดให้ลูกค้าทุกคัน
อ่าวัดให้ลูกค้า
ว่าแบตเสื่อมหรือยัง
อ๋อ อ๋อนี่เป็นเครื่องวัดแบตนะ
ใช่อ่า ซี ซีเอ
คูด
อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดซี
เก้าสิบเจ็ดอ่า
ซี เอ
อ่าขอดูหน่อย
ค่าที่ออกมาเป็น
อ่า
Good Battery
อ่า สิบสามจุดศูนย์ห้า โวลต์นะครับ สี่เก้าเจ็ด ซี ซี เอ สี่หนึ่งศูนย์ ซี ซี เอ นะครับอันนี้คือค่าวัดตัวแบตลูกเล็กนะไม่ควรไม่ต่ำเท่าไหร่ถ้าแรงดันต้องไม่ต่ำกี่กี่โวลต์
สิบสองจุดห้าเจ็ด ประมาณนี้
อ่าถ้าต่ำจาก สองจุดห้าเจ็ด ก็คือมีโอกาสที่จะสตาร์ทไม่ติด
ใช่แบต ใช่
อ่าก็คือแบตเริ่มอ่อนแล้วนะครับ
เพราะว่า ระบบไฟฟ้าเลี้ยงทั้งคัน
อ่ามันเลี้ยงทั้งคันนะเออแต่อย่างนี้ สิบสามจุดศูนย์ห้า ก็ถือว่ายังโอเค อ่าเราเสียบแล้วเราดูอะไรบ้างครับตอนนี้
แบบแรกก็ดูไฟ มีไฟแปลกปลอมขึ้นมา
อ๋อ อ่าดูไฟเตือน
เป็นไฟลมยาง
อ่าอันนี้ก็คือไฟลมยางนะอันนี้ถามบ่อยมากในกลุ่มนะ
อ่า ใช่
อันนี้คือลมมันอ่อน หรือเป็นเพราะเมื่อกี้เราเห็นตะปูตำ
อ่าถ้าตะปูตำแล้วก็สันนิษฐานก่อน
อ่า
ยางอาจจะแบน
อ่า
แต่ถ้ายางไม่ได้โดนตะปูตำแต่มีเซ็นเซอร์ขึ้นเราก็ต้องไปลอง
อืม
reset ค่าเซ็นเซอร์ใหม่ ลองยิงดู
อ๋อ อ่าต้อง reset ลอง
ว่าหายไหม
reset เซนเซอร์
ใช่
ถ้า reset แล้วไม่หายแสดงว่าเซนเซอร์อาจจะพัน
เซ็นเซอร์ใช่ ใช่ครับ
ที พี เอ็ม เอส
ใช่
ตัวหนึ่งแพงไหมแอบถามประมาณ
ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทเออก็ไม่ได้แพงมากนะอ่าแล้วหลังจากนั้นเราจะทำอะไรต่อครับ
ใช่ ก็เดี๋ยว reset กิโลแล้วก็
อ่าเดี๋ยว reset กิโล
วัดค่าแบต
อ่ะ
ลูกใหญ่
อ่ะโอเค อ่าอ๋อนี่ก็คือเราต่อจากไอตัว โอ บี ดี
ใช่
แล้วมาบลูทูธ
ใช่
อ่ามากับคอมอันนี้และแล้วเราก็ถึงเวลาที่รอคอยนะฮะหลายคนก็อยากรู้นะครับว่าสุขภาพแบตเป็นยังไงอันนี้คืออ๋อ เอส โอ ซี อันนี้ตอนนี้แบตเหลือ
ใช่
เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เอส โอ เอช
เอส โอ เอช
แปดสิบสี่จุดสี่ศูนย์
แปดสี่จุดสี่ศูนย์ ค่านี้มันถือว่าเป๊ะไหมอย่างเงี้ย
ยังไม่เป๊ะครับ ต้องมีการ
ทำไม
balance เซลล์ก่อน
รถเนี่ยคือบางทีเราไม่รู้ว่าเขาใช้มายังไงถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าจะให้ดีก็คือต้อง balance
ใช่
และมาวัดอีกที
ใช่
อ่าเพราะว่าปกติถ้าบางคนอาจจะชาร์จ ดี ซี อย่างเดียว
ใช่
อ่ามันก็เลยจะทำให้เซลล์มันไม่ balance นะครับสุขภาพสุขภาพเนี่ยก็คือมันเป็นการคำนวณออกมาของทุกเซลล์เนาะ
ใช่ครับ ใช่
มันก็เลยประมาณออกมาดังนั้นถ้าจะให้แม่นยำสุดต้อง balance เสร็จนะฮะ แปดสิบสี่จุดสี่ศูนย์ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างกับรถที่วิ่ง สามแสนสี่หมื่น โลนะครับเดี๋ยวเช็คคันนี้เสร็จนะฮะตัวเช็คเสร็จเดี๋ยวเราจะมีโอกาสไปสัมภาษณ์เจ้าของรถกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงใช้รถยังไงบ้างนะเหลือ เอส โอ เอช เหลือแค่ แปดสิบสี่จุดสี่ นี่นะครับเราก็เช็คระยะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะฮะก็คือส่วนของการทดสอบการชาร์จนะครับเพื่อจะดูว่าไอตัว onboard charger มันทำงานอยู่หรือเปล่าหรือมันผิดปกติไหมเพราะถ้าเสียมันจะชาร์จไม่เข้านะครับเดี๋ยวเขาจะเอาไปจอดชาร์จตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราไปลองชาร์จดูกัน อ่าเป็นไงบ้าง
ชาร์จเข้าพี่ นี่เข้าแล้ว
อ่าเข้าแล้วนั่นหมายความว่า onboard ปกติคือถ้าผิดปกติมันจะชาร์จไม่เข้าอ่า
ใช่ แล้วก็ตัดด้วย
แล้วจะตัดการทำงานด้วยแสดงว่าตัวอุปกรณ์ชุด
ใช่
control ทุกอย่างโอเค
ใช่โอเคใช่
ไม่มีปัญหาก็สรุปนะสำหรับรถ สามแสนสี่หมื่น โลเราเช็คอะไรบ้างนะครับ
ก็มีน้ำมันเบรกกรองแอร์ ช่วงล่าง แล้วก็ผ้าเบรก
แล้วก็แบตลูกใหญ่แล้วก็ตัว
ใช่
onboard
ใช่ครับผม
อันนี้คืออันสุดท้ายที่เราทำการตรวจเช็คระยะนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายอย่างที่เราเห็นนะก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทก็คือทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน โลวนกลับมาใหม่อีกรอบนะครับอันนี้ก็เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเก็บงานแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าดีกว่าอ่ะโอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะสำหรับรถไฟฟ้า Ora Good Cat นะรุ่นตัวแรกๆเลยนะตัวนี้เขาออกมายุคที่เป็นแบต CATL รุ่น สี่ร้อย Pro นะครับตัวนี้วิ่งไป สามแสนสี่หมื่น โลนะครับก็ยังเช็คระยะได้ปกตินะฮะและเรื่องของการสึกล้อมอตรงมอเตอร์ไม่มีปัญหาเลยนะฮะส่วนแบตเตอรี่อย่างที่เราเห็นนะสุขภาพก็เหลือประมาณสัก แปดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะค่า เอส โอ เอช นะครับก็ถือว่ายังใช้ได้อีกยาวๆย้ำมาในว่ารถวิ่งมาผมว่าประมาณสี่ปีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถเราจะไปคุยกับเจ้าของรถกันดีกว่าว่าเขาใช้งานยังไงแบบไหนแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างไปเดี๋ยวเราไปคุยส่วน service ด้านในกัน โทษนะครับน้องเป็นเจ้าของรถ Good Cat คันนี้หรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
ที่วิ่งไป สามแสนสี่หมื่น โลเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้นี่น้องอะไรฮะ
ป่องครับ
น้องป๋องพี่ถามก่อนน้องป๋องนี่ใช้มากี่ปีแล้วอะ
สามปีแล้วครับ
สามปีนี่เท่ากับว่าวิ่งปีละแสนโลเลยนะ
ครับ
ถามหน่อยเราทำอาชีพอะไรฮะ
เป็นเจ้าของกิจการหอพักครับ
เราใช้ Good Cat มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีงองแงบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ ไม่มีงอแงเพราะว่าเช็คระยะตามใหม่หน้าจอตลอด
อ่ะก็คือถึงระยะก็วิ่งเข้ามาเช็คเลยโอ้ก็ถือว่าดูแลรถดีนะ
ก็จะ ใช่ครับ แล้วก็ ครับ
อยากถามว่าตลอดที่ใช้รถมาเนี่ยมีประสบการณ์อะไรแย่ๆเกี่ยวกับการใช้รถคันนี้มาที่เราเคยเจอ
มันไม่เชิงแย่นะพี่ มันเป็นแบบว่าผมผิดพลาดเองคือแบบลืมปิดประตูรถอย่างเงี้ยปิดปิดปิดไม่สนิทแล้วมัน
เป็นยังไง อ่า
ทำงานอยู่แบตลูกเล็กมันหมด ทีนี้ก็เลยโทรหาทางศูนย์ช่วยเหลือในแอปอ่ะ
อ่า
เขาก็มาจำให้นะ แต่ว่านั้นตอนนั้นอยู่ตรงป่าชายเลน
ป่าชายเลนที่จังหวัด
เพชรบุรี
อ๋อเขาก็วิ่งมาจำให้เลย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือประสบการณ์การใช้รถที่แย่ที่สุดที่เราเคยเจอเกี่ยวกับรถคันนี้แต่นอกนั้นก็ดูโอเคนะอันนี้มันเหมือนเป็นความผิดพลาดจากเราเองเนาะ
ครับ ครับประมาณ โอเคครับ ใช่ครับประมาณนั้น
นี่ถามหน่อยไลฟ์สไตล์เราเราใช้รถยังไงนะแบบว่าขับทำงานขับเที่ยว
เที่ยวครับเที่ยว
แสดงว่าเที่ยวขับไกล
ไกลครับ
โอ้ไปไหนฮะนี่
มีเชียงรายน่านก็นครศรีธรรมราช
อันนี้คือเราปกติอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพครับ
อ่าแต่ก็คือขับไปต่างจังหวัดไกลๆอย่างนั้น
ใช่ครับหัวหิน
โอ
หัวหินค่อนข้างบ่อยจำตู้ชาร์จได้หมดเลย
้ โห จำตู้ชาร์จได้หมดเลยเออถามหน่อยวิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆแล้วโอเคไหม
ใช่ไม่ต้องดูแอป โอเคครับแล้วไม่ต้องวางแผนเดี๋ยวนี้
เอาไม่ต้องวางแผนแล้วจำได้หมดแล้ว
จำได้หมดแล้วครับ
ถามคำถามสุดท้ายคิดว่าวันนี้พอเราใช้รถไฟฟ้าที่เราใช้มาตลอดสามปีเนี่ยคิดว่าคันต่อไปเรายังอยากใช้รถไฟฟ้าอยู่ไหม
ใช้อยู่ครับ
ยังอยากใช้อยู่เพราะอะไรเพราะอะไร
เรื่องของค่าบำรุงต่างๆ
อ่า
อันนี้มันจะถูก
ถูกกว่า
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือใช้รถมันแล้วก็นี่คือไฟฟ้าคันแรก
น้ำมัน ขั้นแรกครับ
แสดงว่าสามปีที่อยู่กับเราค่าใช้จ่ายถูกลง
เท่าตัวใช่ครับ ใช่
เท่าตัวเลยนะก็คือไม่ว่าจะเป็นค่า
ใช่ครับ น้ำน้ำมัน
ค่าน้ำมันที่เซฟไปค่าซ่อมบำรุงเพราะเมื่อกี้พี่แอบคำนวณเล่นๆนะแสนโลเนี่ยอยู่ประมาณแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเอง
ผ้าบงผ้าเบรกก็ไม่เคยเปลี่ยน
ผ้าเบรกยังดีอยู่เลยนะชุดเดิมใช่ไหม
<laughs> ชุดเดิมตั้งแต่ออกศูนย์ตั้งแต่วันแรก
ชุด โอ้โหตั้งแต่วันแรกนะครับนี่คือข้อดีของรถไฟฟ้านะครับก็ถือว่าเป็นความประทับใจนะกับคนที่ใช้ Ora Good Cat สามแสนสี่หมื่นโลโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้รถน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรับรถพร้อมกันนะครับป่ะ
อ่าได้ครับ
ก็เป็นอันตรวจเช็คและส่งมอบรถกันเรียบร้อยนะสำหรับเจ้าตัว Ora Good Cat รุ่น สี่ร้อย Pro นะอายุ สาม ปี แต่วิ่งไปแล้ว สามแสนสี่หมื่น โลนะครับก็จะเห็นว่านะถึงแม้ว่ารถนะจะหมด warranty ทั้งตัวรถแล้วก็ประกันแบตเตอรี่นะครับแต่ก็สามารถเข้ามาเช็คระยะที่ศูนย์ได้ปกตินะฮะก็คือเช็คระยะทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน โลอย่างที่เราเช็คล่าสุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ สามแสนสามหมื่น โลนะค่าใช้จ่ายก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทต่อครั้งนะครับก็เปลี่ยนของเหลวอะไรนะครับก็เห็นว่ามันไม่ได้ดูแลจุกจิกนะเห็นว่าความเชื่อที่บอกว่ารถไฟฟ้าพอใช้มานานแล้วก็ต้องทิ้งต้องพังเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับมันก็ไม่ต่างกับรถน้ำมันนะแถมเรื่องของ cost of ownership นะหรือต้นทุนในการดูแลรักษารถเนี่ยก็ต้องบอกว่าต่ำกว่าเจ้าตัวรถน้ำมันค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นค่าเชื้อเพลิงค่าบำรุงรักษานะครับซึ่งวันนี้ผมก็มาหาให้ดูนะสำหรับเจ้าตัว Ora Good Cat คนที่ใช้มาแล้วจริงๆพูดแล้วว่าวันนี้รถไฟฟ้าค่อนข้างประหยัดนะแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานไม่แพ้รถน้ำมันเลยและกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะที่ผมตามมาดูนะสำหรับเจ้าตัว Ora Good Cat ที่วิ่งไปแล้ว สามแสนสี่หมื่น โลนะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ